สวัสดีครับ นะวันนี้จะมา บอกถึงวิธีการนะครับในเรื่องของการโพสต์เพื่อแยกอัลบั้มในเพจ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเข้าถึงข้อมูลเราได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ โพสต์ที่เป็นรีวิวนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้า ดูรีวิวของเราทั้งหมดในร้าน แล้วก็ตัดสินใจสินค้า ซื้อสินค้าเราได้ง่ายขึ้นนะครับ นะฮะวันนี้ ตอนนี้ผมจะสอนใน Android นะครับนะเดี๋ยว iOS เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น Android ก็เข้าไปที่แอปตัวจัดการเพจหรือว่า Business Suite ได้เลยนะครับนะก็คลิกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาของเพจที่เราจะเลือกนะครับ เราเลือกเพจไหนก็ได้นะครับนะ ยกตัวอย่างสักหนึ่งเพจนะครับนะเพจนี้ยกตัวอย่างง่ายๆ เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปที่9จุดนะครับ อยู่ที่ขวามือของเรานะครับ 9 จุดนี้เราก็ติ๊กเลยนะครับนะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของเราเยอะแยะมากมายนะครับ มีกิจกรรมมีโฆษณาเราเข้าไปที่รูปภาพนะครับ เข้าไปที่รูปภาพง่ายๆนะครับนะก็จะมีอัลบั้มที่เราสร้างไว้แล้วนะครับที่เราสร้างไว้แล้วยกตัวอย่างรีวิวนะครับนะเป็นรีวิวไวทองผมยกตัวอย่างนะครับนะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดเพิ่มรูปภาพที่เราจะรีวิวนะครับนะที่เราเตรียมไว้แล้ว ผมยกตัวอย่าง นะครับ ตัวนี้ยกตัวอย่างนะครับนะเสร็จแล้วกดถัดไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็เขียนคอนเทนต์นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด รับข้อความแล้วก็เผยแพร่ แค่นี้ นะครับนะก็เสร็จแล้ว นะครับ ก็จะไปดูหน้าเพจเราก็ได้นะครับ นะเราก็จะเห็นรีวิวนะครับ ซึ่งอาจจะอยู่ในอัลบั้มนะครับของไวทอง นะครับ เข้าไปดูอีกรอบหนึ่ง นะครับเห็นไหมฮะ ก็จะมีรูปเพิ่มเข้ามาละ นะครับ แค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วเวลาเราจะเอา เราจะเอาลิงก์ไปให้ลูกค้า เราก็ต้องเข้าไปเอาลิงก์ในคอมนะครับนะไปเอาลิงก์ในอัลบั้มในคอมนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นลิงก์ของ อัลบั้มนะครับของรีวิวของร้านเรานะครับ ลูกค้าเข้าไปเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นรีวิวของร้านเราทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ การตัดสินใจซื้อสินค้าก็ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็รายละเอียดของสินค้าที่เราแยกไว้เนี่ยก็เป็นสัดเป็นส่วนดูแล้วดูน่าเชื่อถือ นะครับ ก็จะทำให้ลูกค้า ดูแล้วเราเป็นมืออาชีพในเรื่องของการที่เราทำเป็นธุรกิจนะครับ ก็จะทำให้ ลูกค้าตัดสินใจซื้อกับร้านเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ฝากไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพจเราด้วยนะครับ กดติดตามเลยก็จะมีข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับเทคนิคการทำออนไลน์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเยอะแยะ นะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆก็ จะเข้ามาทำคลิปให้นะครับ ขอบคุณมากครับ